ในเรื่องของกุศล กุศลก็ต้องรู้กุศลมูลก่อน เหตุเกิดของกุศลก็คือความไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ถ้าเราเองไม่มีความโลภเราไม่มีความโกรธไม่มีความหลง ก็จะสำรวมได้ ก็คือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็จะเป็นการที่เราไม่ไปทำร้ายเขาอะไม่ฆ่าเขาอะไม่ทำร้ายสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์ เราไม่เอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ เราเองไม่ไปประพฤติผิดในกาม พวกนี้เป็นกุศล อย่างเช่นการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเนี่ยมันเป็นการกระทำทางกาย เพราะฉะนั้นเราเองก็จะสำรวมได้ คือภายในจิตใจของเราเนี่ยมันไม่เกิดความโลภความโกรธความหลง ความโลภความโกรธความหลงนี่เป็นอกุศลมูล เป็นรากเหง้าของอกุศล แต่อโลภะอโทสะอโมหะ ก็คือความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเนี่ยเป็นกุศลมูล เป็นรากเหง้าของกุศล พอเราไม่โลภไม่โกรธไม่หลงก็ทำให้เราสำรวมกายได้ หรือไปสำรวมวาจา เราเองก็จะไม่พูดโกหก ไม่พูดหลอกลวงเขา เราไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดยุยงให้คนแตกกัน เราไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ อันนี้ก็เป็นสำรวมวาจาได้ เพราะว่าเราไม่มีความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลง ไม่มีอกุศลมูล เราก็สามารถสำรวมความคิดได้ สำรวมความโลภภายในจิตใจ ก็คืออภิชฌา ความโลภเพ่งเล็งอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของผู้อื่นก็ไม่เกิดขึ้น ความมีจิตคิดประทุษร้าย อย่างเช่นเราคิดไปสาปแช่งเนี่ยก็เป็นอกุศล ก็ถ้าเราไม่มีความโกรธนะก็จะสำรวมได้ ก็จะไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนไม่ประทุษร้ายเขา แล้วก็จะมีความเห็นถูก เราก็จะมีความเห็นถูกไปในทางที่เรารู้ละว่าการบูชาการไหว้หรือการให้ทานเนี่ยมันมีผล เราเชื่อกรรมดีกรรมชั่วว่ามันมีผล เราเชื่อโลกนี้มีโลกหน้ามี เราเชื่อมารดาบิดามี เราเชื่อว่าโอปปาติกะสัตว์ผุดเกิดขึ้นมี เราเชื่อในเรื่องการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า อันนี้ก็คือความเห็นถูกนี่แหละคือเป็นกุศล สภาวะเนี่ยจะทำให้จิตใจเนี่ยตั้งอยู่ในกุศล พอตั้งอยู่ในกุศลธรรมจะไหลไปสู่ธรรม มันก็ไปในทางที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและต่อผู้อื่นด้วย เราอยู่ในศีลมันเกิดประโยชน์กับตัวเอง เกิดประโยชน์กับผู้อื่น การที่เราอยู่ในศีลเนี่ยเป็นการรักตัวเอง พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าถ้าเรารักตัวเองต้องเจริญธรรมะให้มาก เสพธรรมะให้มาก อยู่ในธรรมะให้มาก เป็นการที่รักษาตัวเองรักตัวเอง แล้วก็จะเป็นการรักผู้อื่น เพราะเราอยู่ในธรรมะเนี่ยแสดงว่าเรามีความอดทน เราเองมีเมตตาต่อเขา เราเองมีความเกื้อกูลต่อเขาเนี่ยก็รักผู้อื่นในตัว ส่วนถ้าเราเองไม่สามารถที่ทำกุศลได้ มันก็จะเป็นโทษและมีโทษแล้วก็จะเป็นไปในทางที่ก่อให้เกิดอกุศลมูล รากเหง้าของอกุศลที่เราต้องไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม รากเหง้าที่ทำให้เราทำอย่างนั้นเพราะเกิดจากความโลภไง พอตาไปเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสใจนึกคิดไปกระทบปึ้งก็เกิดความสุขเวทนาความสุขเนี่ยจะก่อให้เกิดราคะเกิดความโลภอ่ะเกิดความอยากได้นี่แหละคือรากเหง้าของมันจากตาไปเห็นหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสใจนึกคิดแต่ถ้าไปกระทบผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจปึ้งเกิดความไม่พอใจเกิดความไม่ชอบรากเหง้าโทสะเกิดการพยาบาทขึ้นมาแล้วก็ถ้าไปกระทบผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่ว่าเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆก็เป็นอุเบกขาแต่เป็นอุเบกขาที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงพอไม่รู้ตามความเป็นจริงก็เกิดโมหะเกิดความหลงเกิดอวิชชาความไม่รู้การที่มี ความโลภความโกรธความหลงจะเป็นเหตุปัจจัยทำให้ไปทำอกุศลถ้ามีความโกรธมากก็ไปฆ่าเขาซึ่งไอ้ความโกรธเนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจากไปชอบสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้นก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดความโกรธขึ้นมาไปทำร้ายไปฆ่าเขาไปกระทำทางกายไปเอาของเขาถ้าอยากได้มากก็ไปลักขโมยเขาหรืออยากได้สามีเขาภรรยาเขาก็มีความโลภแล้วก็จะไปแย่งของเขามาเกิดจากความคิดก่อนคิดโลภอยากได้ก็ไปกระทำทางกายไปแย่งชิงของเขามาก็มีโทษหรือไม่ก็ไปพูดไปพูดโกหกหลอกลวงเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการไปพูดยุยงให้เขาแตกกันด้วยความโกรธไปพูดคำแสบๆเผ็ดๆคำหยาบๆคลายๆคำกระทบกระเทียบให้เขาเกิดความเสียใจหรือก็ไปพูดเพ้อเจ้อไร้สาระนี่ก็เป็นวาจาประพฤติผิดไปในทางคำพูดส่วนใจก็มีความโลภเพ่งเล็งของเขาหรือมีใจคิดประทุษร้ายอยู่แล้วแล้วก็มีความเห็นที่ผิดคนที่มีความเห็นผิดก็ทำอย่างนี้ได้ไม่เชื่อกรรมดีกรรมชั่วอยู่แล้วว่ามันมีผลถ้าเขาเชื่อว่ากรรมดีกรรมชั่วว่ามีผลเขาก็ไม่ทำไงเพราะว่าเขามีความเห็นผิดไม่เชื่อว่าการบูชาการให้ทานมีผลไม่เชื่อโลกนี้โลกหน้ามีไม่เชื่อพ่อแม่มีไม่เชื่อสัตว์ที่ผุดเกิดขึ้นโอปปาติกะว่ามีไม่เชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าไม่มีศรัทธาไงก็เลยมีความเห็นผิดก็จะมีเป็นเหตุปัจจัยทำให้มีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบาก